เนื่องจากวันนี้ผมไม่มีอะไรทำผมก็จะไม่เล่นเกมนี้ให้ดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ผิดกูก็ผิด ไม่นะประเทศไทยกู หายไปหมดเลยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Unstable Channel นะฮะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Solar smash นะเนื่องจากคลิปนี้ฮะผมไม่มีอะไรทำนะผมก็เลยจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูกันดีกว่านะเอาล่ะเหมือนเมื่อกี้ผมจะทิ้งอุกกาบาตลงประเทศไทยไปแล้ว <laughs> ประเทศไทยหายวับกับตาเลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองไอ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 นี่ดีกว่าเลยเนี่ย Meteor Shower ฝนอุกกาบาตเหรอ ทิ้งลงที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อกดค้างได้ กดค้างได้ ว้าว เดี๋ยวไปนึง ให้ปรับความแรงได้ด้วย เอาละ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  reload ก่อน reload ก่อนเอาละครับจังหวะนี้เราจะไปดูกันว่าฝนอุกกาบาตที่โดนปรับความแรงมาเนี่ยมันจะพลังทำลายล้างแค่ไหนฮะเอาละกดลงไปเลย เอีย มัน มันก็เท่าเดิมนี่หว่า ไม่ได้แตกต่างอะไร เอาล่ะต่อไปฮะพระจันทร์ มันเมื่อกี้จะเห็นโคจรอยู่ คือไอ้ดวงจันทร์มันก็โคจรอยู่นั่นแล้วแล้ว มึงมาจากไหนเนี่ย อาจจะลงไปรัสเซียแล้ว รัสเซียหรือเปล่าไม่ได้ดู นึกว่าแบบรัศมีแผ่ไกลมากอะทั่วโลกกันเลยทีเดียวเดี๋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 ยวมันไหม้มันไหม้มันไหม้ นี่เอ้ยรุนแรงนะรุนแรงนะดวงจันทร์รุนแรงนะครับเนี่ยต่อไปก็ หลุมดำฮะ black hole สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลนี้ก็คือหลุมดำนี่แหละฮะ ลองใส่กับโลกดูเออ เอ่อ ก็ก็ถือว่าแรงนะแต่แบบแค่เนี้ยว่ามันต้องแบบหลุมดำไอ้สีส้มหรือเปล่าเวลเจนเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต่อไปก็สายฟ้า Vortex โอ้โหโว้โว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้สายฟ้าจริงๆหรือเปล่าเขาเนี่ย เอ้ย โห โลกกูยู่ยี่เลยเราจินตนาการว่าฟ้าผ่านที่เราเจอในชีวิตประจำวันไม่รุนแรงขนาดเนี้ยเรียบร้อยฮะโลกพังพินาศอยากให้ฝนตกเลยถ้าฟ้าผ่าขนาดนี้แล้วนี่อะไรเนี่ย Random Gift ของขวัญเลย เออ เออ เอ่อแล้วก็อะไรเนี่ยอุกกาบาตลงไปด้วย มันมันก็แค่กล่องของขวัญก็โง่อะ ปรับความแรงก่อน อึ๊บ เฮ้ยเหมือนว่ากล่องมันจะแตกก็ด้วย มันออกมาเป็นยานเว้ย เฮ้ยอย่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้กับโลกของเราไปไป อุกกาบาตตกใส่น้ำไปด้วยมันยานมันไม่เป็นที่อะไรดีกว่า เออ พอก่อนพอก่อนพอก่อนต่อไปเรามาโซนแบบทำวิธีทางการทหารดีกว่าไม่รู้เลยมันเรียกงี้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเราจะเริ่มที่ nuclear missile ใส่ลงไปเลย โผล่มาห้าแง่ง ไอ้นิวเคลียร์กูรุนแรงเท่านี้จริงดิ อย่างนี้มันต้องปรับละ อ่า อันไหนวะ น่าจะอันนี้แหละ ไม่อันนี้จำนวน หรือเปล่าวะไม่รู้ อันนี้นี่ความแรงนี่ความแรงนี่ความแรง เอาล่ะเราเจอนิวเคลียร์ที่ผมรู้จัก แง่งเดียวพอ โอเคก็ถือว่ารุนแรงอยู่แต่แบบมันกระโปกอะ ไหนลองแบบปรับเป็นร้อยอยู่สิ เอาละครับเราจะมาดูกันว่าถ้าฝนตกเป็นนิวเคลียร์มันจะเป็นยังไง ปึ๊บ อู้ ไปแล้วฮะร้อยแง่งและทีนี้ฮะก็โลกสูญสลายฮะกลายเป็นเถ้าธุลีครับกลายเป็นโกโก้ครันช์ ถ้าผมลองปล่อยเยอะๆละ เออประมาณแสนล้านกว่าลูก ยิงหนึ่งพันอัน โอ้โอ้เกลือกูเอ้ยคุณได้รับ การประ ก็ตับ โนเกมมาเขียนไม่คนแต่เอาเป็นว่าผมเลเวลสองละมีโลกใหม่ด้วย ไอ้แล้วก็ได้ฟุตบอลมา แต่เราข้ามไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราลองไปดาวดวงใหม่ดูกันที่เราเพิ่งได้มา โอ้โหอัปเดตมาก็มีเยอะเหมือนกันนี่หว่า เราไปที่ดวงจันทร์กันแต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมผมไปที่ดวงจันทร์แล้วกูไม่เห็นโลกวะ โลกกูอยู่ไหน เอ้โลกกูอยู่ไหน โอ้แล้วก็ได้ Animator Missile ด้วย Space by แต่ถ้ามันก่อนเอาเป็นว่าเราจะมาอัดด้วยขวาแบบโรเบโตคาร์ลอสใส่ดวงจันทร์ บอกกูทีนี่ฟุตบอลเอ้ยฟุตบอลมันทำ damage ขนาดนี้เลยแต่แต่ช่างมันเอาไว้ว่าเรามาดูที่ missile station กันดีกว่าศูนย์ปล่อย missile โอ้บินมาแล้วมันบินมาแล้วมันยานมันอยู่ไหน ตรงนี้ตรงนี้ บินเข้าไปบินเข้าไป ดูซิมึงจะทำอะไรกับดวงจันทร์กู อ่าตามชื่อ missile station ตึ๊บ เนื้อขนาดนั้นเลยอ๋อโอเคมีอีกชุดหนึ่งอยู่ มันจะยิงเป็นชุดนะฮะ เอ่มก็ถือว่ารุนแรงดีแต่แบบ กระโปงอะเออ เออฟุตบอลทำอะไรมันไม่ได้เลยเอ่มเราจะไปที่ไหนดีฮะเอ่อมีดาวปลอดเวนัสดวงจงดวงจันทร์แล้วก็โลกดาวอังคารแล้วก็เทอราฟอร์มัสวัตถุฟนี่อะไรเนี่ย เซเลส ดาวพฤหัสดาวเสาร์ ดาวมฤตยูดาวเนปจูนอันนั้นยูเรนัสหรือเปล่าดาวยักษ์น้ำแข็งยูเรนัสน้ำแข็งแก๊สยักษ์แล้วก็แก๊สยักษ์อัลฟาเซนทอรีฝูงไดสันแล้วก็ที่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วก็ที่ที่ไม่รู้จัก โอ้เราเจอสิ่งแปลกปลอมบนอวกาศใหม่ฮะมันก็คือ candy ของซานต้าที่ทิ้งไว้นี่หว่าเอาล่ะเราจะเอารีโมท ดีโมเนต ดีโมเนต รีโมทดีโมเนตเออชื่อมันอ่านอย่างนี้เอาล่ะเราจะใส่ candy ไม่ใช่เราจะใส่เข้าไปใน candy แปะ ไอ้สัตว์ดาบแบบโคตรเบามันต้องกดระเบิดก่อนหรือเปล่าเออ ไม่เห็นแตกต่างอะไรเลยดีกว่า ต่อไปก็เอ่อ antimatter missile ยิงลงไป อู้ดีไซน์สวยใช้ได้ เอาละครับ missile กำลังพุ่งมาด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนเข้าไป โอ้โห plasma area ไอ้ย้อนกลับด้วยย้อนกลับด้วย โอ้ย เฮ้ยหายไปเลยนี่หว่า เฮ้ยแรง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 มากแรงมาก อ่าผมนี่แบบปล่อยไปเลยฮะห้าหกอันไม่รู้ไปกดไปอีกกันเหมือนกัน จงระเบิด ตูม อ่าเราจะดูความรุนแรงของมันกันดีกว่ามันจะรุนแรงสักขนาดไหนเชียว แล้วก็ระเบิด ตูม เอ้ย เอ้ยรุนแรงมากเลยเนี่ย อ่าแซนต้าสนใจเอาขนมที่เปื้อนสารนิวเคลียร์ไปกินหรือเปล่าครับ นั่นนี่อะไรเนี่ยเอ่อ regeneration missile เออลองยิงลงไปที่มันจำกัดแค่สิบอันอะ อ่ะพอยิงไปอันหนึ่งแล้วกัน ทำอะไร ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อฮิว มันจะฟื้นฟูกลับมาหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ตามรัศมี โอเคฟื้นฟูฟื้นฟูขึ้นมา โอ้ฟื้นฟูนิดๆเดี๋ยวต้องยิงไปอีกเม็ดหนึ่ง โอเคก็ถือว่าดีแต่ว่ามันจำกัดนะฮะมันไม่รู้วิธีซื้อเหมือนกันมันต้องซื้อยังไง อ่า regen จนกว่ามันจะเต็มจังหวะนี้เลยแล้วค่อยเปลี่ยนอันต่อไป นี่มันก็ถือว่าดีนะแบบมี healing factor แบบอวกาศด้วยแล้วก็กลับเป็น candy โง่ๆเอาล่ะต่อไปเราจะมาลอง Space Mine กันดีกว่า อ่ะยิงเข้าไปเลย ไม่ต้องรอช้า เอ่ออีลอนมัสก์ครับของคุณหรือเปล่าครับ ยิงเข้าไปแล้ว อู้เสียงโคตรดัง แล้วก็เหมือนว่าจะมีสีไส้อีกหนึ่ง เอีย เบาชิบหายเลย ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตสามพันล้านโอ้อันนี้น่าจะเป็นยุคหิน What the fuck ยุคหินมีไฟด้วย เอาว่าช่างมันก่อนแล้วกันนี่ยังไม่ใช่ยุคหินแต่เอาเป็นว่าเราจะเอาไอ้เครื่องนี้ลงไปเจาะเลย เพื่อความรวดเร็วเร่ง speed ไปเลยโอเคมันเจาะเข้าไปแล้ว <laughs> แค่เครื่องเดียวฮะเสียชีวิตไปแล้วร้อยล้านคน เออมันว่ามันจะขุดไปทะลุโลกหรือเปล่าเราจะไปรอดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ทะลุหรือเปล่า ทะลุหรือเปล่าเนี่ย เราดูไปเรื่อย จนกว่ามันจะโผล่ออกมาอะไรจากวันนี้ โอเคทะลุทะลุทะลุ เฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีต่อไป Glider Missile เอ้ยขับได้ขับได้เดี๋ยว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 มาขับไงเนี่ย เออ โอ้โคตรแรงเลย โคตรแรงเลย ไอ้ก็โซนเลเซอร์ไอเนี่ย Kinetic อ่า Artillery มันอ่านยังไงวะช่างมันเอาเป็นว่านี่คือปืนกลแล้วกัน โอ้ถือว่ารุนแรงอยู่ ลูกกระสุนประมาณครึ่งประเทศอะครึ่งประเทศไทยอะมั้งนะไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าเราจะวาดรูปหัวใจดูฮะ อ่าถ้าเป็นหัวใจที่สวยงามที่สุดเท่าที่ผมเคยวาดมาเลย <laughs> เอาล่ะผมจะบอกแล้วทุกคนด้วยหัวใจแบบนี้แล้วกันฮะต่อไปฮะพลาสมา พลาสมาไม่ใช่ เอาล่ะยิงลงไปก่อนแล้วกันเหมือนว่าจะปรับความแรงได้ด้วยไอ้ปรับสีได้ เออส่วนตัวนะผมชอบสีฟ้า เงี้ยว โอเคก็ถือว่าแรงแหมมี Sonic Wave ด้วย ไม่ใช่ Sonic Wave ดิน่าเป็น Shock Wave ด้วยป่ะเอาล่ะเราปรับเป็นห้าไปเลย โอ้แรงจัด เหมือนมีการเผาไหม้เกิดขึ้นนะฮะ ไอ้รัศมีที่มันลามออกไปเนี่ยมันแบบ ไปหมดเลยอ่ะเออเอาล่ะเอาเป็นว่าเรามายิงเลเซอร์กันก่อนกันดีกว่าเอาล่ะเราจะมาที่ดาวพฤหัสกันนะเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลแล้วก็เป็นดาวแก๊สด้วยนะเอายิงเข้าไป อันนี้ยังไม่ปรับนะ เฮ้ยผมว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยนี่หว่า อ่าอย่างนี้เราก็ต้องปรับเป็นคูณห้าไปเลย คูณห้าสีฟ้าเปล่าวะ โอเคสีฟ้า เฮ้ยกูแค่แตะนะเมื่อกี้ เออ นี่อะไรอืมพายุมันอยู่ไหนวะเอาได้ยังไงตรงนี้ตรงนี้ เออโห แรงมากครับทะลุออกไปแล้ว นี่ครับยิงจนทะลุกันเลยทีเดียวฮะเรา เออทะลุออกไป ทะลุไปเลย โคตรแรงครับพอปรับคูณห้าแล้วแบบ ดาวมันยับอยู่ยี่ไปหมดเลย เฮ้ยเหมือนมันจะรีตัวเองได้ด้วยมันจะรีฟื้นฟูตัวเองได้ด้วย เอา regeneration มาช่วยดีกว่า เออเข้าไป เม็ดหนึ่ง อ่าให้มันแบบรีฟื้นสภาพดาวกลับมาด้วย มันรีได้แบบเยอะโคตรๆเลยฮะต่อไปก็เป็น Freeze Bay ไม่ Freeze Ray นะฮะตามสภาพน้ำแข็งก็ต้องเป็นสีฟ้า อันนี้แบบแช่แข็ง มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับดาวแก๊สนะมันต้องแบบไปดูที่แบบพวกที่เป็นดาวเคราะห์นะอ่าไปนัดแล้วกัน ดาวศุกร์ โอ้สีสวยใช้ได้ดิเพื่อน เออ <laughs> นี่ฮะ Absolute Zero มาหมกที่เวนัสฮะ ก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองที่ร้อนนะฮะเอาล่ะจะผมจะทำการเสกน้ำแข็งเข้าไปในเมืองไทยนะฮะแล้วทีนี้ฮะประเทศไทยหิมะก็จะตก เออสักคนตายไปสี่ร้อยกว่าล้านคน อ่านี่ประเทศไทยเราแล้ว นี่ฮะทีนี้ฮะประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะได้เล่นหิมะเหมือนชาวบ้านทั่วไปแล้วฮะทีนี้ว่ามันตายไปเลย <laughs> ต่อไป cannon ผมจะเรียกว่า cannon แล้วกัน วัดต่อ อู้ ไอ้ทะลุโลกเลย แรงจัดอะเดอแรงจัดโอ้โหขึ้นกูแหลกเลยเออ ยิงใส่ดวงจันทร์ไม่ได้ อะไรเลเซอร์มา ผมเอาเป็น energy แล้วกันผมจะยิงใส่ดวงจันทร์ เออดวงจันทร์ระเบิดแล้วทีนี้โลกเราก็น้ำท่วม เอ มายิงใส่ดวงอาทิตย์ได้ป่าวะ เออยิงได้ยิงได้ โอ้ซูเปอร์โนวา โอ้ my god โต เอาละซูเปอร์โนวา สีมันสวยดีแต่โลกกูไหม้ไปแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อย โลกระเบิดไอ้น้อง เอากลับมาที่เดิมดีกว่าอะไรต่อวะ อ๋อใช่นี่นี่ Ancient Proof อ่านถูกป่าวะใช่ป่าวว่าทิ้งลงไป อ๋อมันเป็นเลเซอร์ไอ้นี่ มุมแบบสามร้อยหกสิบองศา เอ่อ damage นี่แบบ กระจิตติดตั้งแต่คนเสียชีวิตไปพันล้านกว่าคนเลยนี่เออใช่ผมจะไม่ลองอะไรในบางอย่างดีกว่า ไอ้นี่นี่นี่ Fusion Core แปะ เอ่อ มันต้องมีระเบิดมาหรือเปล่า อ๋อใช่มันต้องมีระเบิดมาเว้ย เอ่อ ลองเสกเยอะๆดูดีกว่าเอาละฮะ ตอนนี้มันก็เยอะพอสมควรนั่นแหละมั้งนะ เอาล่ะเราจะเอา missile ลงไปเลยแล้วกันเอาเป็นเนี่ย ultimator missile ลงไป บูม อู้ แหลกกันเลยเดียว เอาล่ะต่อไปเรามาต่อที่ยานกันดีกว่านะเริ่มจาก ยู เอฟ โอ แล้วนะ เอ่อทิ้งลงที่ไหนดี สหรัฐแล้วกันสหรัฐเชื่อว่ามันมีเอเลี่ยน มั้งนะ โอเคยิงลงไปเลย เอฟ โอ อ่ะฮะ โอ้ เฮ้ยมีเมืองยิงเข้ามาด้วยเว้ย เอออย่างนี้ต้องใส่ ยู เอฟ โอ ลงไป เออ ไปไปคนละที่ไป ไป missile ยิงขึ้นมาเว้ย เออถือว่าดีถือว่าดีเอาว่าเราจะเอา ยู เอฟ โอ ไปทิ้งตรงอื่น อ่าตรงนี้ตรงนี้ ลงนี่แถวปานามา ยิงลงไป เออ <laughs> แล้วก็หายไปกับตาเลยอะไรเนี่ย Orbital Cannon มันหมุนรอบโลกหรือเปล่าลองเล่นความเร็วสิ เออใช่มันน่าจะหมุนรอบโลกแหละ เออมันก็หมุนเร็วอยู่ damage ก็เออพอใช้ได้อยู่นี่หว่า ใช่ damage พอใช้ได้ฮะ แต่แล้วก็ไม่ได้รุนแรงมากอยู่ดีป่วยจังวะต่อไปฮะ Fighter Wing ว้าว เออ อ๋อฝูงบินฝูงบินอะไรปอช้าๆดีกว่า เป็นฝูงบินตั้งแต่แบบ damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต่อไป Battleship โอ้ my god อันนี้จะเป็นแบบอ่าเครื่องบินประจันบาน ยิงลงไป โอ้ มันมาที่นี่เพื่อมาทำลายโลกเรานี่หว่าเอาเป็นว่าเราจะยิงพลาสมาใส่แม่มเออ มันมี barrier ด้วย เออ นี่ระเบิดไปสิ เอาละเราจะมาปกป้องโลกกันบ้างดีกว่า ยิงให้ไม่เข้าเลยไม่ไหวละ อันนี้ก็คันห้านี่ว่า พูดจริงยิงไม่เข้าเลย เออ ระเบิด แล้วโลกกูก็หายไปเลย เอ้แต่เอามาแบบอึดใช้ได้นะต่อไปฮะ Planet Killer เป็นหนึ่งเราจะไปลองกับ Alpha Centauri แล้วกันฝูงไคสัน โอ้โหมึงกายกักเก็บพลังงานไว้เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วแล้วข้างๆก็มีดวงอาทิตย์เช่นเคย เอาสิ เดี๋ยวลงไป เออเฮ้ยเหมือนมันเริ่มชาร์จด้วย แล้วชาร์จพลังขาเมหาเมฮ่า ก็ตู้เรียบร้อยดาวระเบิดเปอร์โนวาฮะแต่แบบ ไอเหล็กเคี้ยไม่เป็นเฮียเลยอาหารเนี่ยอู้มีวงแหวนด้วย เอาล่ะต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่อพวกออกเตอร์ปุตนะนะพวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอง Planet Killer กันดีกว่า ลองไปก่อนไอ้ดาวนั่นแบบไม่ได้ที่อะไรแต่แบบเราลองดาวนี้กัน เอาล่ะช้าละหาเมหาเม ฮ่า โลกเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวฮะ เออมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่โอ้มันเริ่มไหม้ละ โอ้โหดาวร้อนเกิน ระเบิด ระเบิด เรียบร้อย ดาวระเบิดก็ทีเดียวนะแต่เอาว่าเรามาลองที่พวกสิงสาหาราสัตว์ดีกว่าต่อไปฮะ สวอม แมลงนี่ โห เดี๋ยวนะ แมลงแบบนี้ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์ แบบ เหมือนในเกมเนี้ยผมคิดว่านะถ้ามันอยู่ในชีวิตจริงก็น่าจะไซส์ประมาณแบบ เท่าตึก ไม่เท่าตึกก็เท่าดาวดวงหนึ่งอ่ะไม่เท่าดาวดวงหนึ่งก็นั่นแหละ ไม่เท่าอุกกาบาตไปฮะเลเวทาน เดี๋ยวคุณคุณพี่ไม่ได้อยู่ใน Blox Fruits แล้วครับพี่คนละตัว เออ นะฮะ กิ้งกืออวกาศ เรียกงี้ดีกว่า <laughs> ความน่ากลัวหายไปเลยเอาว่านี่คือกิ้งกืออวกาศฮะ มันมันจะไม่ทำอะไรนะนอกจากมุดเข้าไปฮะ เอะ ทำลายมันได้ป่าวะ เออผมเล่นคูณสองครับผมลืมไป มันอยู่ในไหนวะเนี่ย ใช่กิ้งกือมันยังอยู่ข้างในนี่เลยแต่แบบ หาตัวไม่เจอ เอออะไรใจเลย วู้เหมือนดาวจะเป็นสีฟ้าด้วยดาวดาวอะไรวะดาว เอ็ม แปดเจ็ด หรือเปล่าที่มีอุลตร้าแมนนะไม่ใช่ อุลตร้าแมนมันอยู่บนดวงที่ไม่ได้เว้ยเอาละต่อไปฮะ โมนา อ่านผิดป่าวะทั้งวันเอาว่านี่คือ Ender Dragon Oh my god Dragon is real โห โอ้โหมึงพ่นแรงขนาดนี้เลยเพื่อน เช็ดแค่แรงจัดจะทำอะไรไม่ได้ป่าวะ อี เอ้ามันดอนทุกดอกเลย อีว อีวกูว่านะมันมี Predator แถวนี้นะไม่ Predator ก็ Xenomorph อะ โอเคมันน่าขยักขยงมากเพราะฉะนั้นไปปลาหมึก Abyssal Devourer หยิบมันไป โอ้มีเส้นเลเซอร์ขึ้นมายิงมันด้วย เออหยิบออกไป แล้วใช้ให้มันฟื้นฟูตัวเองได้ อี ยิงเข้าไป ให้มันมีลูกตาแบบ แรงจัดเลยใช่ไหมเอาละครับ Black Hole ฮะ กูเลือกมึง ดูมันเข้าไป โอ้โหขนาดหลุมดำก็ทำอะไรมันไม่ได้ใช่มันฟื้นฟูตัวเองได้เลยอะ มันไอ้ดาวที่มันมี healing factor ต่อไปฮะ อะไรเนี่ย ซีเลสเทลเออมันอ่านอย่างนี้บอกว่ากูไม่รู้เลย เอาละเอาว่า โอ้พระเจ้า อันนี้แบบ the god god is real bro ต่อยเข้าไป หมัดนึงแบบ one punch man เลย Celestial Smith น่าจะอ่านงี้แหละน่าจะอ่านว่า Celestial หรือมั้งผมไม่รู้เหมือนกันแหละใครอ่านเป็นก็บอกคนหน่อยแล้วกัน อ่ะโอ้เราบังคับได้ไหม อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อหัน อันนี้เดิน เออ เออเออซ้ายขวาซ้ายขวาฮุกอัพเบอร์ไม่ใช่ อันนี้เราสามารถควบคุมมันได้เว้ยถือว่าดีไปฮะด็อก มาชิบะ ซัมนี่เออ ว่าไม่ไหวแล้วอันดับมันมี healing factor อ่าระเบิดไปเลย ผมนี่จะทำการยิงดวงที่มันเลยฮะไหนดูซิมันจะ ฮิวทันหรือเปล่า ฮิวทันต่อเพื่อนเอาเรียบร้อย อูเวลสามนะฮะ ได้ของใหม่มา แล้วว่าเราจะมาลองของใหม่ก็ดีกว่า เลเซอร์ใช่ปะ ยังไง อ๋อมันยิงลงในชุด เออยิงลูกตาทิ้งแบบ ยิงลูกตาทิ้งเลยผมรู้สึกว่ามันขยักขยงไปหน่อย นั่นแหละฮะดาวที่มีชีวิตไอ้นี่แบบมันมี Xenomorph อยู่ เออ อ่ายิงลูกตาหมดละ เอาล่ะทีนี้เราก็จะเสกจีโอลงไป ใช่ครับมันมี healing factor มันฟื้นฟูได้อ่ะเออ damage เท่าตดมาต่อไป Polygon Entity เฮ้ย อีวาเกเลียนอิสเดียว เออลำแสงพิฆาตดวงตา เออ อีโคเท่เลย โอ้ดาวไอ้นี่อะไรเราเอา Polygon Entity มาด้วย ทุกคนมันมันเหมือนไอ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 วาเกเลียนนะไอสี่เหลี่ยมอะผมไม่รู้เลย แต่แหละมันโคตรเหมือนเลย มันใช่เปล่าวะผมไม่รู้เหมือนกันแหละ ถ้าใครเคยดูอีวาเกเลียนนะก็บอกผมด้วยนะผมเคยดูแค่มันผ่านแล้วนะ เงี้ยวช้าละ หาเมหาเมฮ่า แรงจัดเลย เช็คเคแรงจัดเลยเอาเราเอาไปใช้กับโลกดีกว่า มาที่โลกมาที่โลก ช้าไปฮะ เหล่านี้ เออ เฮ้ยมันทะลุเลยหรือเปล่ามันทะลุเลยอันนี้ต่อไปก็เหมือนว่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วก็คือ อ่าโซนของป้องกันเราเริ่มจาก shield ship กันดีกว่าฮะ อันนี้มันจะเป็นของป้องกันนะฮะแล้วก็ อ๋อเป็น barrier อ่ากลาง barrier มาแล้วก็อะไรเนี่ย Defender Turret ป้อมปืนหรือเปล่า แล้วก็ Space Mine อันนี้มันจะเป็นกับระเบิด นะเราปักไว้ตรงนี้เออ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอามากันอีวาเกเลียนดีกว่าไม่ใช่ดิ Polygon Entity กันได้หรือเปล่า โอ้โห มันรุนแรงจนขนาดที่ว่าแม้แต่บาเรียก็รับไม่ได้อะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวกูปล่อยมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วโลกกู อย่า อย่าทำแบบนี้ no.